เป็นลูกอมดิสนีย์นะ น่ากินปะนี่คือมิกกี้เมาส์นะเชฟล็อบบี้เป็นอมยิ้มรูปมิกกี้เมาส์เขาบอกว่าเป็นกลิ่นผลไม้รวม แกะดูเลยแล้วกันเนาะ <laughs> เฮ้ยแกะลำบากเหลือเกิน พวกลูกอมนี่แบบชอบแกะยากเนาะ วันนี้จะได้กินไหม นี่ไอ้ เจ้ามิกกี้เมาส์ข้าจะกินเจ้า นี่จ้า หุยน่ากินอ่ะ <laughs> ดูสีมันดิ ลองกินเลยนะ กินผลไม้รวม ไม่หวานเท่าไหร่นะ รู้สึกกำลังดีอะ <laughs> อยากรู้ว่า ถ้าเกิดกินไปเรื่อยๆเนี่ยใช้เวลาแบบกี่ชั่วโมงถึงมันจะหมด <laughs> กินไม่เคยหมดเลยนะ น่ากินไหมทุกคน อันนี้มันคือ สวีทบิสกิตกลิ่นทุเรียนตาโอเคนะ จริงๆเขามีหลายรสนะ แต่ว่าเราเอารสทุเรียนมากิน เป็นบิสกิตอีกแล้ว ไม่ใช่รสแต่เขาบอกเป็นกลิ่นเป็นกลิ่น อาจจะมีแค่กลิ่นทุเรียนมานะ แกะไม่ออก เอาเลยนะ พร้อมนะ เฮ้ย มันไม่ออก <laughs> น่ากินไหม ให้ดูอัน นี่จ้า อู้มันแตกมาแล้วว่ะ ทุกคนมันแตกอะ โทษขนส่งไว้ก่อนเลยนะ เอ้ย ทุเรียนจริง แต่ว่ากลิ่นมันออกเบาๆนะ เคยกินไอติมรสทุเรียนไหม ลักษณะคล้ายๆแบบนั้นแต่กลิ่นเบากว่า แต่มันแตกเนาะ ลองดู อ่ะให้ลอง <laughs> มันแตกนะ แต่ฟินอยู่เด้
เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามพร้อมกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ